ฮิคารุได้หายตัวเข้าไปในป่าบนเขากว่าหนึ่งสัปดาห์ ทุกคนก็พยายามออกตามหากันอย่างไม่ลดละ หลังจากพาเขากลับมาได้ จนตอนนี้เวลาผ่านไปกว่าครึ่งปี ไม่ว่าโยชิกิจะถามอะไรเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์วันนั้น เขาก็มักจะตอบตลอดว่าจำไม่ได้ทำให้ความสงสัยนี้มันยังคงฝังอยู่ในใจ ขอถามอะไรแปลกๆหน่อยได้ปะเฮ้ยเฮ้ยถามอะไรอะสารภาพรักเหรอ คือฉันคิดมาตลอดเลยแหละ ว่านายน่ะ ไม่ใช่ฮิคารุสินะ อย่าบอกใครนะ ฉันยังไม่อยากเข้ามา แม้จะรู้ดีว่าไอ้สิ่งนี้นั้นมันไม่ใช่เพื่อนเขาคนเดิม แต่ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าฮิคารุจะกลับมา เข้าใจแล้วล่ะ ทั้งสองจึงได้ใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันตามปกติ หลังเลิกเรียนก็พาไปหาของกินในความทรงจำ เพราะถึงแม้ว่ามันจะยืมมาทั้งความทรงจำและนิสัย แต่มันก็เพิ่งเคยมีร่างและสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเป็นครั้งแรก ทั้งคู่เดินเที่ยวเล่นชมเมืองกันจนฟ้ามืด ตลอดทางเขาก็คิดมาตลอดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันบิดเบี้ยว ไอ้เจ้าสิ่งนี้นั้นมันเกินความเข้าใจของมนุษย์ ไม่นานหมู่บ้านนี้มันก็ได้มีคดีบางอย่างเกิดขึ้น ยายแก่ที่เคยทักฮิคารุด้วยความหวาดกลัวได้จากไปอย่างปริศนา คนวงในที่รู้เรื่องในหมู่บ้านนี้ดี มันก็เริ่มตื่นกลัวกับบางสิ่ง และติดต่อให้กลุ่มคนลึกลับนี้มาเพื่อกำจัดมัน anime เรื่องนี้ชื่อว่าหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป ตามได้ที่ Netflix ครับ